สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่กู๊ดจะเป็น
เป็นเชฟอาโรแมน
เป็นเชฟอาโรแมน Hey, what happened?
พี่กู๊ดอยากเป็นอะไรครับ
อยากเป็นเชฟนั้น
<laughs> ยายพร้อมไหมนี่ไหน
โซยายแม่ถ้ายายบ้าแม่
โอ๊ยไม่ต้อง
สวัสดีครับ
นี่ค่ะ
สวัสดีครับ
ยายกับพี่กู๊ดนะจะมาทำอาหารกันนะครับ เมนูนั้นก็คือ
ไข่ดาว
เฮ้ยไข่นกกระทา
ไข่นกกระทา
เรามีไข่ลูกเล็กๆไหนพี่กู๊ดไข่ลูกแค่ไหนไหนดูซิ โอ้โห ลูกเท่านี้เลยนะดูซิทุกคนกระทะมื้อเย็นวันนี้
มาแล้วเปิดไหม
มันจะระเบิดไหมครับ
ระเบิดครับแต่มันร้อนต้องระวังมือนะ
อ่ะอ่ะ
นี่ตอนนี้ต้องทำอะไรครับคุณยายยายทำอะไร
เอาเนยใส่ก่อนนะจะได้ไม่ติดกระทะ
มันกระเด็น
เนยกระเด็นเหรอ
มันกระเด็น
ไม่กระเด็น
ยายใส่แล้ว
คนดูสิ เริ่มร้อนแล้วเริ่มร้อนแล้ว
เฮ้ยเหมือนขี้นกเลย
ฮะ
เหมือนขี้นก
เหมือนพี่น้อง
ทำไมเหมือนอะไรนะ
เหมือนขี้นก
<laughs> ไม่ใช่
เดี๋ยวยายต่อให้แล้วหนูก็เทใส่นะ
ได้ยินเสียงทอดไหมน้ำร้อนโอ้เนยร้อนแล้วกระทะร้อนแล้ว ท่าอะไรอ่ะ
ท่าเต้นเป็นปลาปลาปลา เดี๋ยว
<laughs> ปิดหูทำไม
เทให้ลงหลุม ไม่ลงว่ะหนูไม่เลงเลยลูกช้าๆมันไม่ดีดมันไม่ดีด
มันไม่เตรียม
นี่
โอ้โหสองหลุม โอ้ถึงขั้นจับมือทำเลยนะเห็นไหม
เห็นไหมล่ะได้ไหม
ก็ไม่กลัว
ยายเทอีกแล้วว้า
อยากกลัวไหม
ว
ไม่กลัวยายก็ไม่ต้องกลัวไข่อ่ะ
แค่ปะปะ
อาเทเบาๆสิอ่ะ
น่าน่ากลัว มาน่ากลัว
กลัวอะไรล่ะลูกใจเย็นๆใจเย็นๆเล็งหลุมก่อน
นี่ยายเทแล้วเอาพี่กู๊ดบ้างตาพี่กู๊ดบ้าง โอ้โหนี่ไข่ดาวใช่ไหมเนี่ยดูดูสิ
เจ็บตา
ก็ใส่เนยเยอะอยู่นะ
ไข่เต็มเลย ว้าวน่ากินมากดูใกล้ดูใกล้
เราจะทำ
โอ้หอมมาก
มันกระเด็นโดนแขนเหรอ ไหนดูสิโดนตรงไหนโดนแขนเหรอโอ้โหแขนอ้วนๆอ่ะใช่ไหม
มามาโดนเจ็บเฉยๆอายุกา
เอาไม่โดนจะเจ็บเฉยๆได้ได้
กลัวคนหน้า
นั่งลงสินั่งลงสิ
ดูนี่โอ้หิวข้าวเลย
ก็ อยากคน
ทำเป็นขนมครกเลยนะทุกคน
กูอยากคนอ่ะอย่าเอานกกระทะกูอยากคน
เขาไม่ได้เรียกคนเขาเรียกแคะออกมา
แค่ออกมา
มันต้องแคะออกมา
อ่า พี่กู๊ดเอาพี่กู๊ดเทอีกมันเย็นหรือยังเนี่ยนี่อันนี้ทอดเสร็จแล้วนะทุกคน อันนี้คืออันที่ทอดเสร็จแล้วดูสิ
อ่ะ
น่ากินมาก
กระทะคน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 ได้
พี่กู๊ดจะคนอย่างเดียวเลยใช่ไหม
กูคนอย่างเดียว
กูคิดว่าเป็นไข่เจียว
เอายายครับกู๊ดขอตอกไข่เอง โอ้โหโอ้โหดูท่าตอกไข่ค่อยๆค่อยๆเอาเปลือกออกเอาเปลือกออกเอาเปลือกออกได้อันนี้กู๊ดทำได้เยี่ยมมากเสร็จแล้ว
ไหนทำหน้าเยี่ยมดิทำหน้าเยี่ยมดิ
เท อ่ะเทได้เทได้หยิบเท
จะต่อไข่เอง
หรืออยากตอกแค่ตอกไข่ ได้ไหม โอ้โห อุ้ยตอกไข่ปึ๊บ หลุดไหมลงมาไหมไข่แดงลงมาไหม อ่ะไข่แดง Nope. ไข่แดง กระเด้งออกมาเลย
อ๋อพูดอยากคนนะได้ได้ได้มามา
อ่ะ อยากชู
มา
อ่ะ
อันนี้
จะทำไข่เจียวแหละนะไข่นกกระทาเจียวคนยังไงครับ
อ่ะ คนเลย
เขาแบบนี้
เอ้ยมีซอสป่ะ
อ่าพี่กู๊ดคนยังไง อ๋อคนอย่างนี้นี่เองโอ้โห คนแล้วเทด้วยเลยได้ไหม
ไม่
อ่ะเทได้เลย
อย่า
ยายเทจนจะเต็มอยู่แล้วเห็นไหมน่ะดูสิ
อย่าทำหนูใช่ไหม
ใช่ยายสนุกอยู่คนเดียวเนี่ย
กูโทรไปก่อนอย่าทำของกูโดนนะเปื้อน
เออรอพี่กู๊ดอยู่เนี่ยยายตักได้อีกหลายอันเลยโอ้โห
เด้อ
เหมือนยายจะสนุกอยู่คนเดียว
น่ากินมากเลยครับทุกคน ส่วนของพี่กู๊ดยังคนไม่เสร็จเลยนี่เสร็จไปหลายกระทะแล้วเนี่ย พี่กู๊ดเสร็จหรือยังอ่ะ ดูสิของยายนะดูของยายนะว่างอยู่แล้วเนี่ยเห็นไหมเทยังครับ
ด้วย โคกปะก่อน
โอ้คนไปก่อน ไหนดูซิคนไปถึงไหนแล้วเนี่ย
อยู่นี่
ฮะ ขอดูใกล้ๆหน่อยได้ไหมอะไปถึงไหนอะนะโอ้โห
ได้ ฮะ
พอแล้วใช่ไหม
อ้าวยายยายจะทอดคนเดียวหมดแล้วนะเห็นไหมเนี่ยดูดิทุกคนยายทอดอยู่คนเดียวพี่กูทอดอยู่สามสี่ใบดูสิยายตักออกมาอีกเยอะเลยเห็นไหมเนี่ย
พอ
อึ๊บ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 เอาหลุมไหน
ลงหลุมเอาหลุมไหน
เอาเทเทเท
หลุมไหน หลุมไหน หลุมริมริมด้วยว้าว
เห็นไหมล่ะ
กูไม่กลัวกูไม่กลัวกระทะกูขอกูขออีกไหม
คนอีกแล้วก็เทให้ลงหลุมอีกนะ
เอาเดี๋ยวยายตักออกมาเก็บกันหน่อยนะทำเสร็จแล้ว
แม่หิวไหม
นี่แม่
แม่หิวไหมอ่ะ
แม่หิวไหม
กูตักให้แม่สิแม่จะกินที่อันที่กูตักอ่ะ
ขอ
เนี่ยสุกแล้ว
ตักให้แม่
กูตัก
เนี่ยตักเลยตัก
อันหนึ่ง
ขอ
พี่กอพี่กอ
เลย
ปิดแล้วปิดไฟแล้วอึ๊บอึ๊บอึ๊บออกไหมออกไหมออกไหมเฮ้ยตักได้อะ
อ่ะปิดปิดไฟอ่ะปิดไฟ ได้ไหม
หน้าตาแห่งความภูมิใจ
ไข่นกกระทะ
ไข่นกกระทะ พี่กู๊ดอันนี้ของพี่กู๊ดด้วยหรือเปล่าเนี่ย
อ้าวตักเลย
ใช่เปล่า โอ้โหนี่นี่ไข่พี่กู๊ดเห็นไหม
อ้าววางวางลูกวางยายตักทิ้งอ่าตักตักอันนี้นี่นี่นี่
อ่ะตักอีกตักอีก
ยายช่วยหน่อยครับ
ยายช่วยหน่อยครับ
โอเค ยายช่วยพี่กู๊ดตักหน่อยนะ ฮึบ
ไหนเอาโชว์โชว์กล้องด้วย
ว้าวโชว์กล้องด้วยเปล่าน
ไข่อะไรนะ
ี่
ไข่นกกระทะ
โอเค ไม่ซอสมาแล้ว
ไข่เค็มไข่เค็มไหม
เข็มซี่อยากแกะให้นิดหนึ่ง
จิ้ง
ทั่วทั่ว
ซอสแล้วน่ากินมากอ่ะ
อ่ะป้อนเก๋
มา
ไม่
ป้อนยายไหม
น้องไก่อยู่ ไข่นกกระทะของกู
เย้
<laughs>
ยายกินนะ
อ้าว
ยายกินแล้วนะ
โอเค
พ่อครัวไม่กินอ่ะ
อื
เป็นเชฟไม่ดำไม่กินด้วยอ่ะ
ม
สวัสดีค่ะบายบาย
กินแล้วเป็นยังไงบ้าง
เค็มอ่ะ
ฮะ
เค็มอ่ะกูซอยซอยเยอะเค็มมาก
กินเองของตัวเองนะ